นะ9คนนี้โชคดี ที่เป็นตัวแทนเพื่อนๆที่เขาเรียนอยู่ในห้อง นะฉะนั้นเรามีโอกาสดีแล้วที่จะได้ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ข้างนอกฉะนั้นต้องใช้โอกาสนี้ นะตั้งใจนะครับแล้วก็ฝากพวกเราด้วย ฝากเกี่ยวกับกิริยามารยาท นะกิริยามารยาท ความเหมาะสมการแสดงออกการพูดจานะเราไปสู่ในสังคมที่มันกว้างขึ้นใช่ไหม จากที่เราอยู่กับเพื่อนอยู่ในโรงเรียนพูดกันอย่างนั้นอย่างนี้ตามสบาย นะพูดคำสุภาพไม่สุภาพบ้างก็ตามภาษาพวกเราฉะนั้นเวลาไปข้างนอกอยากให้พวกเรา แสดงมารยาทที่เหมาะสม นะขอความร่วมมือด้วย พร้อมหรือยัง สร้างเป็นงานประติมากรรมสื่อผสมได้ เองก็เดิน นี่เห็นไหม วัสดุสังเกตดูมีอะไรบ้าง ไม้
เปียโน กีตาร์ เปียโนกีตาร์
หลายอย่างลวดก็มีเห็นไหมเขาน่าจะสื่อความหมายเกี่ยวกับอะไรรู้ไหมเอาลองคิดดูสิ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับความสุข ความสุข เรื่องราวของดนตรีเห็นไหมเนี่ยความน่ารักกระจุกกระจิก นี่ศิลปินผู้สร้างเขาก็จะมีบอกนางสาวสิริวิภาอิ่มรำ คนบุรีรัมย์แน่นอน น่ารักไหม
น่ารัก
น่าจะมีเบอร์โทรติดไว้ด้วยเนาะ อ้าวดมดู ได้กลิ่นแบบไหน
กลิ่นน้ำมัน
นี่แหละเขาเรียกว่าสีน้ำมันเพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำมัน นะมีส่วนผสมของน้ำมัน น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
รถถัง
ใช่ถูกต้องเป็นจินตนาการ
ปูนโอ้ปู
งานแนวนี้เขาเรียกว่างานเหนือจริงงาน surrealist
ครับอันนี้กล้ามขา
นะ เอาปู
พื้นฐาน
มาประกอบกับอะไรรถถัง
แล้วก็บันไดบ้าน
แล้วก็มีเรื่องราวมีบันได มีท้องฟ้ามีอะไรเนี่ย
ตะขาบ
เสาอากาศในเสาอากาศมีอะไร
ไอ้มือเฟือง
ไข่อะไร
ไข่
ไข่หอยไข่ปูนะเขาน่าจะสื่อความหมายอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าตีความครูน่าจะเขาน่าจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการเมือง อ้าวมาดูชิ้นนี้ สั่งมานี่
ซา
อ่านชื่อภาพว่า
ไหนครับ
นี่ชื่อผลงาน
เรือนอีสานครับ
เรือนอีสานอ้าวทีนี้เรามาดู เทคนิคอะไร ดังๆ
จิตรกรรมสีน้ำมันบน ผ้าใบไม้ใบ
จิตรกรรมสีน้ำมันบนผ้าใบที่เขาเรียกผ้าใบนี่เห็นไหมนี่ใช้จากผ้านะผ้าอัดกาว นะ สีน้ำมันเห็นไหม
อ่านแล้ว
ตัวนี้เขาเรียกงานทิวทัศน์สิ่งก่อสร้าง เห็นไหมงานทิวทัศน์งานเหมือนจริง งาน realistic งานเหมือนจริงสะท้อน ชีวิตของบ้านเรานะ ตามชนบทบ้านเรา นะ มีไม้ ที่เป็นบ้านบ้านสร้างด้วยไม้เห็นไหมในวิถีชีวิตโอ่งน้ำมีตัวนี้อะไร
ช่วยเราตามชีวิตเราได้สักซี
ยุ้งข้าวที่ใส่ข้าวเห็นไหม นี่อะไร
รถซาเล้ง
ซาเล้ง ภาพนี้พวกเราจะคุ้นมากเพราะว่ามันเป็นชีวิตของพวกเราอยู่แล้วใช่ไหม
องค์มังกรโคตรเหมือนเลย
ตัวนี้สื่อความหมายตรงๆง่ายๆเขาเรียกว่างานเหมือนจริง นะสื่อความหมายตรงๆไม่ต้องแปลความหมายอะไรมากมาย นะแสดงออกถึงความงามของสถาปัตยกรรม
1113
บ้านไทย
อันนี้ไม่มีทะเบียนผิดกฎหมายแน่
การไล่น้ำหนักของท้องฟ้าเห็นไหมเข้มกลางอ่อนระยะไกลผลักระยะไป เอามาเข้ามาดู ชื่อภาพเขาตั้งว่าความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ตัวนี้ น่าจะสัมพันธ์อะไรกับอะไร
เอี้ยง
นกเอี้ยงกับควายนะมีความผูกพันสัมพันธ์กัน ตัวนี้อะไรมันนี่
กระดิ่ง
กระดิ่งใส่ไว้เพื่ออะไร
กัน จำเสียง กันควายหายด้วย
เวลาไปเลี้ยงควายใช่ไหมควายมันไปหากินไกลๆตัวนี้เวลามันกินหรือมันเดินตัวนี้ก็จะสั่นให้ได้ยิน ว่ามันยังอยู่ใกล้ๆไม่จำเป็นต้องตามตลอดฟังเสียงเอานะ กระดิ่งควายข้างล่างเห็นไหมดูภาพข้างล่าง ความสัมพันธ์เขาถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับควายกับนกอยู่ตามทุ่งนาบ้านเรา มาดูตัวนี้ หันมาดู ตัวนี้พิเศษหน่อยควายอะไรนี่ ควายเผือก ควายเผือกตัวนี้มีความรู้สึกยังไง กำลังร้องไห้เห็นไหมเขาถ่ายทอด นะลงจากรถแสดงว่าไม่มีความสุขแน่ๆ เห็นไหม มีการจองจำพันธนาการด้วยเชือกเห็นไหม นะ สะเทือนอารมณ์ นะเห็นไหม เนื้อหาที่เขาต้องการถ่ายทอดนะแต่ว่า บรรยากาศก็จะอึมครึมน่ากลัวนะไม่มีความสุขภาพนี้ซึ่งแตกต่างจากภาพนี้เห็นไหม มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่กับนกมีความสุขดูแววตามัน มีความสุขสีสันที่สดใสเห็นไหมเขาถ่ายทอดตัวนี้สีสันก็จะขุ่นมัวลงไปหน่อย
สวัสดีครับพี่ชื่อธินภัทรตามบุญนะครับ ชื่อเล่นพี่ฟิวนะครับศิลปศึกษา นะครับคณะครุศาสตร์ครับก็คือจบไปก็ไปสอนศิลปศึกษานะครับตอนนี้ก็อยู่ปี 4 แล้วเป็นทำศิลปะนิพนธ์นะครับเป็นอันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายซึ่งต้องทำทั้งหมด4ชิ้นนะครับแล้ว หมายถึงชิ้นใหญ่ๆแบบนี้4ชิ้นแล้วก็ทำสเก็ตอีก20ชิ้นครับก่อนที่เราจะขึ้นงานจริงนะครับเราต้องทำสเก็ตทั้งหมด5ชิ้นนะครับ อย่างเช่นก่อนที่จะขึ้นงานนี้นะครับก็ทำสเก็ตมา5ชิ้นแล้วก็เลือกเอาชิ้นที่ดีที่สุดนะครับมาเพื่อที่จะขึ้นเป็นงานใหญ่ครับในส่วนของ แนวความคิดนะครับเพื่อจะสื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์2ชนิดครับระหว่างนกเอี้ยงแล้วก็ควายนะครับซึ่งอาศัยอยู่ร่วมกันได้ถึงมันจะต่างสายพันธุ์นะครับ ต่างขนาดแต่ก็อยู่ร่วมกันได้นะครับก็เปรียบเสมือนชีวิตของคนเรานะครับซึ่งต้องเจอ ทำสิ่งดีๆร่วมกัน ไปวัดไปวาหรือก็เจอสังคมที่มันมีความหลากหลายนะครับ ก็ต้องอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขก็เปรียบเสมือนกัลยาณมิตรนะครับซึ่งต้องรักษาไว้ด้วยความจริงใจอะไรประมาณนี้ครับ
สานนะคะ อันนี้ก็จะมีลวดลายที่ใช้ ทอผ้า มีลายอะไรต่างๆมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบแนวแบบอีสานอีสาน
เขาเรียกว่าศิลปะรูปแบบอะไรครับ
ประติมากรรมสื่อผสมค่ะ
ประติมากรรมสื่อผสม
สื่อผสม
เรียกว่า mix media ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้อยู่เนาะ
ใช้แบบฟอร์มในการทำรูปทรง ที่อันนี้เป็นในทอผ้า
แต่ว่า โครงไม้นี่ น้องทำขึ้นมาหรือว่ามันเป็นสำเร็จมา
อันไหนคะ
จากของใช้อยู่แล้วเนี่ยโครงไม้
อันนี้ทำขึ้นมาเองทั้งหมดค่ะ
อ๋อทำมาเองเพราะว่า ไม่ได้ใช้งานจริงเนาะเพราะว่าเพียงแต่เอารูปทรงมาดัดแปลง
ไม่ค่ะเป็น ใช่ค่ะ
รูปทรงจากเขาเรียกอะไร ของใช้เนาะ
ในทอผ้า ที่เขาใช้ปั่นได้ค่ะอาจารย์
ที่อาจารย์หน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากหน่อย ยกให้เลย <laughs> เออเด็กๆมาจากโรงเรียนไหนกัน
บ้านโรงแรม
อ๋อไกลจากที่นี่มากไหม
30 โล
ประมาณนั้นใช่ไหมโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวตอน หลังจากอาจารย์ปื๊ดเขาบรรยายเสร็จเขาก็จะ มีพาทำปั้นปูนสด เดี๋ยวอาจารย์ปื๊ดก็จะพาทำปั้นปูนสดยังไงให้เคยเห็นพญานาคใหญ่ไหม เออ
พญานาคดังๆในภาคอีสานนี่แหละอาจารย์ปื๊ดนี่แหละ
ใช่อาจารย์ปื๊ดแล้วก็จะมาสอนเทคนิควิธีการปั้นปูนสดยังไงให้ปูนไม่แตกไม่ร้าว นี่ครับแล้ว สิ่งที่ดีมากๆก็คืออาจารย์ปื๊ดมาแนะนำเสร็จ ใครเรียนจบแล้วหรือใครสนใจต่ออาจารย์ปื๊ดรับทำงานทุกคนเลยอย่างนี้ไปทำพญานาคใหญ่ เพราะงานอาจารย์ปื๊ดเยอะมาก นะเดี๋ยววันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีเพราะอาจารย์ปื๊ดไม่ค่อยได้ไป บรรยายหรือไปสาธิตแบบนี้กับใคร เพราะส่วนใหญ่ช่างเขาก็จะ กักสูตรของเขาใช่ไหมครับแต่วันนี้พี่ปื๊ดบอกจะให้หมดทุกอย่าง โอเคไหม
โอกาสที่ดีมากเลยนะในระดับประเทศเลยนะอาจารย์ปื๊ด
ดีมากดีมาก ใช่ใช่ใช่ตอนนี้งานเขาเยอะมากอันนี้คืองานศิลปะนิพนธ์ของ พี่ๆปีนี้ที่เขากำลังจะ ออกไปฝึกสอนแล้วก็จบไป นะครับเอาอันไหนก่อนดี อันนี้
รุ่นพี่เขามีอยู่คนหนึ่งครับที่เรียนที่นี่รุ่นพี่เขาหนึ่ง
ใช่ไหม อ๋อ
น่าจะปี 5แล้วมั้ง
ใช่ไหม
น่าจะปีสายพิน น้องสายพิน
อ๋อครับครับครับ เดี๋ยว งานศิลปะนิพนธ์ปีของบุรีรัมย์นี่โอ้โหไม่แพ้ชาติใดในโลก บุรีรัมย์นี่เก่งมากอันนี้ผมชื่นชมเพราะว่าผมไปเห็นงานศิลปะนิพนธ์มา แทบจะบอกว่าทุกที่ก็ได้ ผมว่าบุรีรัมย์นี่ก็สุดยอดที่หนึ่งของภาคอีสานเราเหมือนกันนะครับก็จะมีหลายสถาบันที่เก่งๆเหมือนกันแต่บุรีรัมย์นี่ก็ ไม่แพ้ใครนะ ขนาดเราเป็นสายครูนะครับดูเลยครับพี่เขาสร้าง มัคคลานีต้นมัคคลานีผลนะ ที่เป็นจินตนาการของเขาเขาสร้างขึ้นมาให้มันดูร่วมสมัยให้ทันสมัยขึ้น ตัว นางของเขาก็จะดูทันสมัยมากขึ้นสีหวานขึ้นสวยขึ้นอย่างเงี้ยครับมันเป็นต้นในจินตนาการของเขา
ท่านอาจารย์เจษฎาพงษ์สมมาตร อาจารย์ประพัฒน์มณิสา คณะครูโรงเรียนหนองเขน น้องๆ เพื่อนๆ สาขาวิชาศิลปศึกษาทุกคน กระผมนายพิทักษ์ย่อมไทยสงฆ์
และดิฉันนางสาวธัญวดี สา
ที่ท่านต้องทำอีกเยอะมากที่ผมบอกว่าเป็นโอกาสอันดี ก็คือ โอกาสน้อยมากที่ท่านอาจารย์ปืนท่านจะ ออกมาสาธิตออกมาบรรยายหรือออกมาให้ความรู้ ในการทำงาน ตามของท่านนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะผมบอกเด็กๆไว้ก่อนนะว่า ส่วนใหญ่ช่างปั้นหรือว่าอะไรมันจะมีเทคนิควิธีการที่ทุกคนจะกักไว้ทุกคน จะอยากเก็บไว้ของตัวเองนะครับ แต่วันนี้ท่านอาจารย์ได้บอกแล้วว่าท่านจะให้ความรู้ทุกอย่างเด็กๆ
มีคนมาบอกผมว่าไม่ได้เรียนศิลปะเราทำไม่ได้ เพราะผมชอบไปดู พวกศิลปินดู คนที่ทำอะไรก็ช่าง ผมจะชอบไปดูไปถามเขา แล้วมีคำหนึ่งที่มาสะดุดใจคือไม่ได้เรียน ทำไม่ได้หรอก เพราะก่อนจะทำปั้นดินเผาแถวแถวเชียงใหม่ งานชิ้นแรกตอนนั้นคือปั้นอัปสรสวรรค์นางอัปสรสวรรค์ทำ portrait ครึ่งตัว
เดียวจบเลย
ใจเย็นใจเย็น
เออ
แล้วก็ไปเกลือบให้มันพอดีตามที่เราต้องการ
ไปดู
ล้าง
ไปดู ผลงานในเฟซบุ๊ก ชื่นชมตลอดแล้วก็คลิกดูผลงานน่าขึ้นกัน แล้วก็ทั่วภาคอีสานก็จะยึดต้นแบบของอาจารย์ ตอนนี้แพร่ระบาด
<laughs>
อยู่ตรงนี้แหละมา